เดินนะสามสองหนึ่งขยับมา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  โอเคขยับมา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  เดินนะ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 อยู่สองนะข้ามไปใส่เลยนะโอเคสามสองหนึ่งเข้าไปลบแลนเลยเข้าไปลบแลนเลยเข้าไปลบแลนเลย เข้าไปลบแลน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 โอเคยัดมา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 โอเคทะลุทะลุชิดซ้ายนะทะลุชิดซ้ายมาทะลุชิดซ้ายมา ทะลุชิดซ้าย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 มาทะลุชิดซ้ายมาทะลุชิดซ้ายมาทะลุชิดซ้ายทะลุชิดซ้าย โอเคเตะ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 เฮียโคตรเร็วอ่ะถมเลยถมเตะเลยถมเตะเลยฟังกูถมเตะไป โอเคโอเค move to number three นะเลขสามขยับมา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 สาม ขยับมาขยับมาขยับมาเตะให้หมดเตะให้หมดเตะให้หมด
ได้เฉียงซ้ายได้เฉียงซ้ายได้เฉียงซ้ายไป
เสียงเสียงเสียงซ้ายเสียงช้าย
เสียงเสียงซ้ายเสียงซ้าย
เสียงช้ายเลย เตะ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 หลังหลังหน่อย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 
เออเน็ตดับ
หลัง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  หลังมาเตะหน่อยโฟกัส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 เตะหน่อย เออ หันหลังไปหันหลังไปเลขสองหันหลังไปเลขสองหันหลังไปเลขสอง move to move back to number two เติมอย่างไอ้นี่เหรอ นี่เรามาช่วยกันแตกกันบ้านใช่ไหม โอเคโอเคขยับมาขยับมาขยับมาเดินมาเดินมาเดินมาชั้นสองเลย move to
แจน มานะแจน safe zone แจน safe zone
โอเคโอเครอรอรอตรงเนี้ยรอเงี้ยรอ wait wait waiting waiting in number three นะ waiting number three นะรอรอเลขสามรอเลขสาม รอเลขสามก่อนปูแลไหมทั่วปูแลไหมทั่วรอแจนรอแจนมารอแจนมา
แซสโซนอยู่ที่อยู่ที่เสานะแซสโซนอยู่ที่เสา
ปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันถมมาเดี๋ยวมันถมมาให้มัน regroup ไปก่อนรอรอรับแจนก่อน รอรับแจนก่อน รอรับแจนมารอรับแจนมา แจนออกยังวะ
แซสโซนมีบางส่วนโดน
อุ้ยร้อยสามคนว่ะ
อันนี้นะ
แจนมายังวะ เตรียมรับนะเตรียมรับนะเตรียมรับนะ เดี๋ยวไม่มานะ ไม่ต้องไม่ต้องไปอุดคอขวดนะไม่ต้องอุดคอขวดนะคอขวดมันมีเด็กเคี้ยวางอยู่บนแท่นหน่อยเห็นปะ ไปเดี๋ยวเราโดนฟรีนะเอาเคี้ยกูวางแอบตรงไหนใครแลนไว้สัตว์ ไอ้เคี้ยกูสาเรียงแมนโฮอย่างสวยเลยไอ้เคี้ยแม่งแลนทับ เคี้ยต้องมาวางใหม่เวนเอ้ย
ไอ้ปัดไงไอ้ปัด
เนี่ยไอ้เหี้ยแล้วเนี่ยวัวกูทักปุ๊บแลนยับเลยสัตว์ เฮ้ยแจนเริ่มมาส่องนะแจนเริ่มมาส่องนะอย่าเพิ่ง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 ครับอย่าเพิ่งครับแล้วเออรัน
เวลาไม่ค่อยจะแลนกันหรอก
buff ส่ง buff ให้โคก่อนชูล่าส่งบอลให้เพื่อนด้วย
ออกแล้ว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 
ชูล่าส่งบอลให้เพื่อนด้วยชูล่าส่งบอลให้เพื่อนด้วยโอเคเตรียมนะเตรียม
แล้วมาแล้วมาแล้ว
phase นะเตรียม phase ส่งนะเตรียม phase ส่งนะเตรียม phase ส่งนะสามสองหนึ่งชาร์จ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 มาชาร์จมาชาร์จมาชาร์จมา
มันมันดันข้างในหมด
เข้ามาเข้ามาลึกเลยดึงแลนออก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 ลึกเลย ลึกไปลึกไปลึกไปบ่อมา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 ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์เตะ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 ลึกเลยลึกเลยข้ามมาข้ามมาทาง
มันด้านหลังมันด้านหลังหมดเลย
safe zone เราลึกมาลึกมาทาง safe zone เลยลึกมาทาง safe zone เลยหมดแล้ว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  ยัดมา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  เตะหมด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 จะนิ่งแล้วเตะเตะให้เร็ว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 โอเค โอเค move to number three นะ move to number three move to number three ขยับมาขยับมา เดินมาสามเดินมาสามส่ง buff ส่ง buff ส่ง buff ชาร์จเร็วนะชาร์จเร็วนะเตรียมเข้าเก้านะ attack number nine นะโอเคขยับนะสามสองหนึ่งไป เข้าไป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 
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ยัดเลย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 ดิสเฟดมาดิสเฟดมาเฟด damage มาเฟด damage มาเฟด damage มาโอเคขยับขยับไปลึกเลยขยับไปลึกเลยซีอ้อมไปหลังเลยซีอ้อมไปหลังเลยซีอ้อมไปหลังเลย โดนกูไอ้ศาสตร์จานแตกโดนกู
ลบแรงข้างหลังหมดละ
ยัดไปยัดไปเตะให้หมดเตะให้หมดเตะให้หมดเตะให้เร็วเตะให้เร็วเตะให้เร็ว
ดูเลย น้าหมดน้าหมด
เตะให้เร็วเตะให้เร็วเตะให้เร็วรีเจนเขายังไม่เข้าแจนเหรออย่าอย่าอย่าไม่ต้องเอาแจนไม่ต้องเอาแจนไม่ต้องเอาแจนรอรีเจนรอรีเจนรอรีเจน
สกิลกับสกิล
เก็บ skill เก็บ skill เก็บ skill ไว้เก็บ skill ไว้เก็บ skill ไว้เจนเข้ายัง
มาแล้วมาแล้ว
จุฬาส่งบอล
โอเค จุฬาส่งบอลดิสดิสดิสชนแก้วแลนแลนหน่อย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 
กลาง กลางกลางช่องแคบอ่ะ
โอเคใส่นะสามสองหนึ่งใส่ใส่ใจมาใส่ใจมาใจมาหนีมาทางเราเดินลงมาสามเดินมาใส่เลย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 
เลเจนด์พี่เลเจนด์เลยเลเจนด์เลย
ยัดมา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 กดยาเต็มกดยาเต็มกันไฟกันลงมากันไฟกันลงมาขยับมาขยับมาโอเคไปลึกเลยไปลึกเลยล้มเลยสัตว์ล้มแล้วขยับมา
ล้ม
ขยับมาขยับใส่มาขยับใส่มาหน้าเตะเร็วหน้าเตะเร็วหน้าเตะเร็วเดินมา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 รีเจนไอสัตว์เจอกูไป ทำมาทำมาเลยทำมาเลยเตะให้ไวหน่อยเตะให้ไวหน่อยแรงทั่วแรงทั่วหลังหลังหลังชุบไม่เร็ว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 ยัดไปยัดโหยเหี้ย แม่งหมดเวลาก่อน
สัตว์เอ้ย
หนึ่งขยับมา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  ขยับมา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 เดินมาเลขสอง move to number two number two ปูแลทั่ว number two ปูแลทั่วนะรีเจนเหมือนจะไปสามป่ะเอ่อ move to number three เลย number three number three
ยัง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 อยู่ ใครเขายังอยู่
number three ใส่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 ให้หมดใส่ให้หมดใส่ให้หมดใส่รีเจนมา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 รีเจนไปเลขสามแล้วตามเตะมาขยับมาขยับมา move to number three number three มา number three มา number three มาใส่เลขสามมาเลยใส่เลขสามมาใส่เลขสามมาใส่เลขสามมาฟังกูสามลึกๆเลยสามลึกๆมาสามลึกๆมาสามลึกๆมาหมดแล้วเร็วๆยัดสามมายัดสามมาตามหลังให้ทันเพื่อนตามหลังให้ทันมาเร็วหน่อยสามสุดเลยมึงใส่สามสุดเลยสัตว์ใส่สามสุดมาใส่สามสุดมาใส่สามสุดมาโอเคเป้าเป้าสามสุดนะเป้าสามสุดนะเตะเตะ ปูแลทั่วปูแลทั่วปูแลทั่วขยับเตะมาปูแลทั่วขยับเตะมาดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปบันไดปูแลมายัดยัดขึ้นไปบันไดยัดขึ้นไปบนบันไดบนบันไดโอเคพาราเต็มเข้านะเฟดพาราขึ้นนะสามสองหนึ่งเฟดพาราขึ้นมาเฟดพาราขึ้นมาตรงลบแลนขบวนลบแลนลบแลนเร็วลบแลนเร็วพาราเข้าไปพาราเข้าไปดึงลึกเลยลึกเลยลึกเลยย้ำมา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 โอเคไปหลังเลยไปหลังเลยไปหลังเลยเตะบอลเตะบอลไอ้สัตว์เตะบอล
หมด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 
เตะบอลเออไอ้เหี้ยไปขย้ำไปขย้ำไปแลทั่วแลทั่วก่อนแลทั่วก่อนแลทั่วก่อนแลทั่ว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 ปูแลทั่วปูแลทั่วเออสวยสวยสวยเตะบอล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 
เลขสิบ เลขห้า
เตะบอลย้ำไม่ย้ำไม่ขาดย้ำไม่ขาดกูย้ำไม่ขาดย้ำไม่ขาดสวยสวยสวยเตะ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  โอเคหมดหมดหมดลงมาลงมา move to number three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  เร็ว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 
มี มีคิว
quickly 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 number three number three number three ล่างสุดเลยนะล่างสุดเลยนะล่างสุดเลยล่างสุด map ล่างสุด map ฟังกูล่างสุด map นะใส่เมกามูนะสามสองหนึ่งใส่เมกามูมาสุดล่าง map เลยสุดล่าง map เลยรอรอรอเลยใส่เลยใส่เลยใส่เลยปูแลนเตะเร็วเตะเร็วเตะเร็ว เตะเร็ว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  เออเตะให้หมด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 โอเคสวยสวยรอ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  wait waiting waiting number three waiting number three โอเคโอเค be careful นะ be careful นะอ่าเจ็ดยับกลางกับรีเจนนะด้านล่างนะ เออตรงซิกแซกไม่มีกิวที่อะไรเช็คเอารูของแตกก่อนเช็คเอารูของแตกก่อนใส่ของให้หมดใส่ของให้หมดใส่ของให้หมด ใส่ของให้หมดโอเครอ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 เตรียมขยับมาสองนะสาม
เอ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 ซิกแซกเอซิกแซก
เออไม่ได้ไม่ได้เหลี่ยมนี้ไม่ได้ต้องรอรีเจนมาก่อน
สองห้าพี่เอ็กสองห้า
เออเราเลขสามเลขสามเรารวมเลขสามเรารวมเลขสามพอเรารวมเลขสามพอเออเดี๋ยวรีเจนมาเดี๋ยวรีเจนมาเราเราเข้าไปเราแตกมารอมารอตรงช่องแคบช่องแคบภาษาอังกฤษเลยวะ ช่องแคบ
แนโร
narrow ไอ้ที่รีเจนมัน regroup ยังรีเจน regroup ยัง
มาแล้วมาแล้วเจียนสองแล้ว
โอเครีเจนมาสองแล้วมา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 เตรียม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 ขยับจากสามมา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 รอรับสองรอรับเจนสองรอรับเจนสอง
เจนเข้าเราเจนเข้าเราเจนเข้าเราข้างล่าง
โอเคเจนเข้านะโอเคส่ง buff ส่ง buff ส่ง buff ยัดเลยยัดมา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 ดิเฟตมาดิเฟตมาดิเฟตมาใส่ให้หมดใส่ให้หมดยืนกว้างเรายืนกว้างหน่อยเรายืนกว้างหน่อยยืนกว้างมายืนกว้างมากดยาสู้มากดยาสู้มาโอเคยัดยัดยัดเตะลงเตะลงปุ่นมาชุบเพื่อนมาปุ่นมาชุบเพื่อนมาปุ่นมาชุบเพื่อนมาโอเคด้านล่างสุดอ่ะด้านล่างสุดอ่ะเลขสองสามมาเลขสองสามมาเลขสองสามมาชุบเพื่อนเร็ว
มีกระเจ้ากระเจ้าไม่ช่วย
ชุบไปเร็ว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 เลขสองสามชุบไปเร็วเลขสองสามชุบไปเร็วเลขสองสามชุบไปเร็วโอเคในดงในดงในดงเตะในดงเตะนะในดงเน้นเตะไปนะด้านล่างด้านล่างด้านล่างปุ่นมาชุบเพื่อนมาเชลเชล please ซูมีเออเตะเตะด้านล่างเตะด้านล่างเตะด้านล่างได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เตรียมทับนะสองหนึ่งทับมาทับมาสองไอ้สัตว์ทับมาทับมาเลขสองทับมาเลยทับมาเลยเหี้ยหมดแล้วทับมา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 ขยับมาสองขยับมาสองเอาให้ขาดไอ้สัตว์ขยับมา
วีวีวีเข้าวีเข้า
number two number two หมดแล้วขยับมาเลยขยับมาขยับมาลงเลขสองขยับมาลงเลขสอง
วีเข้านะวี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 
เคลียร์ไปวีอะเคลียร์ไปเลขสองเคลียร์ไป
โอเคใส่มาใส่วีมาใส่วีมาเลขสอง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 
ที่หมูมาเก็บยับ
ยันมาปล่อยแม่งเลยสัตว์ชุบเพื่อนโฟกัสเลขสองก่อนโฟกัสเลขสองก่อนสองยังหมดสองยังหมดสองยังหมดแล้วสองยังหมดแล้วสิบวินาทีฝั่งกูนะครับขึ้นไปข้างบนนะ
ที่หมู ที่หมูสอง
ขยับ
ชุบอยู่ชุบอยู่ไหน
up แต่ up แต่ขึ้นไปรีเจนอยู่บนหาไป
เจนอยู่บนเจนอยู่บน
มาเข้ามาเข้ามามันมาหมดแล้วล่ะข้างหลังอ่ะข้างบนอ่ะ
แต่อัพแต่มาอัพแต่มาดันให้หมดเลยดันให้หมดเลยขึ้นบันไดหมดสัตว์เลย
เออ
เราเข้ามาได้เท่าไหร่วะ เก้าสิบแปดโอเค run buff run buff run buff เตรียมขยับนะสามสองหนึ่งขยับมาขยับมาขยับมาปูแรงมาปูแรงมาเดินมาทางสองเดินมาทางสองเลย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 
เราต้องคู่กดหนึ่ง
โอเคขยับมาขยับมาขยับมาทางสอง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 
ดีเลยแล้วนะ
ขยับมาทางสอง
เออเตะเตะได้เตะนะเตะได้เตะนะ
เตะได้เตะนะเตะได้เตะนะเดินมาเดินมาสองเดินมาสองลงลงมาไดมาลงมาไดมาดาวสแตร์มาดาวสแตร์มาโอเคขยับมาสามขยับมาสามขยับมาสามใส่เจนกับหมูใส่เจนหมูเอกเลยเจนหมูเอกมาขยับใส่สามนะสามสองหนึ่งดิสส่งมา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 ยัดมาสามยัดสามสุดมายัดสามสุดมาฟังกูยัดสามสุดมาสามสุดเลยพาราเข้าเลยพาราเข้าคำสามสุดมาเสกบ่อมาบ่อมาบ่อมาบ่อสามมาบ่อสามมายัดเตะเตะเตะ
มันเริ่มแหลกแล้วหมูหมูเอาคิวด้วย ร้านเจนเจนไลน์คนดีเจนไลน์คนดี
โอเคโอเคยัดมายัดมายัดมาก่อนยัดไม่ไรยัดยัดเอกับยัดเอกับหมูให้นิ่งก่อนยัดเอกับหมูให้นิ่งก่อนชุบเพื่อนเราชิดด้านบนหน่อยชิดด้านบนหน่อยชิดด้านบนหน่อยยัดเอกับหมูมาแลนให้ทั่วหน่อยแลนแลนพื้นลอยทั่วหน่อยแลนพื้นลอยทั่วหน่อยกดเตะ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 หลังชุบเพื่อนหน่อยหลังชุบเพื่อนหน่อยเร็วจะนิ่งแล้วจะนิ่งแล้วเหลือแค่เตะเหลือแค่เตะเหลือแค่เตะยัดพิษไปยัดพิษไปยัดพิษไปด้านล่างขอแลนหน่อยด้านล่างขอแลนหน่อย เออยัดให้หมดยัดให้เตะเตะหมดเตะหมดฟังกูนะถอยมาจากเลขสามหันกลับมาสองฟังกูหันกลับมาสองหันกลับมาสองหันกลับมาสองถอยมาถอยมาหันกลับมา move zone move zone number two move zone to number two ไม่ต้องเข้าสามแล้วไม่ต้องเข้าสามแล้วไม่ต้องเข้าสามแล้วไม่ต้องเข้า
พี่หมูมันอยู่ ในดงเรานั่นน่ะ
เอ็กเอ็กเอ็กจะลงเอ็กจะลงเอ็กจะลง
สามแล้ว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งมาสองตั้งสอง number two number two พอ number two มอโอเค
กันนอน
run buff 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 เตรียมใส่บันไดนะสามสองหนึ่ง
เจอเจอแจนเจอแจนเจอแจน
โอเคหันมาหนึ่งหันมาหนึ่งหันหนึ่งกลับมาหนึ่งกลับมาหนึ่งกลับมาหนึ่ง move to number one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  ยัด number one มายัด number one มาโอเคยัดยัดขึ้นมาเลยนะสามสองหนึ่ง
วันที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง ผมเอา
switch zone มาเลย switch zone มา switch zone ขึ้นสูงมา move to number one เลย number one เลยยัดมาทับมาแรงๆทับแรงๆทับแรง ทับแรงๆมาทับแรงๆมาทับแรงๆมาโอเคสวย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 เตะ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  เตะหมดเตะหมดเตะหมด โอเคเตะหมด หันหันกลับไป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 ใครนะ
เอกับแอเอกับแอเข้าหนึ่ง เอกับแอเข้าหนึ่ง
โอเคโอเคเออเตะเตะแจงก่อนเตะแจงก่อนเตะแจงก่อนคนละตัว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  เดี๋ยวรอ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 แจนเดี๋ยวรอแจนเดี๋ยวรอแจนเช็คของดูของแตกด้วยกดกดกดอลอยคนละทีกดอลอยคนละทีกดอลอยคนละทีอลอยของแตกคนละที โอเคเอ่อ move to number one นะสามสองหนึ่ง number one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  แจนแจนยูอารีนไปอยู่หนึ่งอะเห็นป่ะใส่แจนเลขหนึ่งมาใส่แจนเลขหนึ่งมาเฮ้ยหลังเราแตกโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ยโดนหมูอ่ะชุบเพื่อนเรา move มา กลับมารวมที่เลขหนึ่งให้หมดเลยชุบเพื่อนเรากลับมารวมเลขหนึ่งให้หมด
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มันมัน delay มัน delay ค่อยๆเดินค่อยๆเดินคนไม่โหลด
ยัดหนึ่งก่อนยัดหนึ่งก่อนยัดหนึ่งก่อน โอเคแจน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 เข้าต่อนะโอเคเอ่อจากหนึ่งเดิน
แอนเข้ามาต่อนะ
move ขึ้นมากลับมาทาง safe zone move มาทาง safe zone ชุบเพื่อนเรา move กลับมาทาง safe zone move กลับมาทาง safe zone move to the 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 stair near safe zone อ่ะ โอเค
เหี้ย
move move zone stair near safe zone มาแล้วหัน damage กลับไป focus number one นะเล็งเลขหนึ่งเล็งเลขหนึ่งมาเล็งเลขหนึ่งมาตั้งโซนด้านบนด้านตั้งโซนด้านบนของโซนโอเคแล้วเล็งเลขหนึ่งเล็งเลขหนึ่งเล็งเลขหนึ่งปูดไปชุบเพื่อนมาเน้นชุบก่อนเสกเสกดิพาฟังกูเสกดิพาเสกดิพา เสกดิพาเราชุบเลยเน้นชุบเน้นชุบเน้นชุบ
เจนมาเจนมาแล้วเจนมาแล้วเจนเข้าแล้วเจนเข้าแล้ว
เน้นชุบเน้นชุบเน้นชุบก่อนตั้งโซนให้ได้ก่อนตั้งโซนให้ได้ก่อนเฉียงเฉียงเจนอยู่ไหนเจนอยู่ไหน
เจนเจนสองสองขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอเคขยับขยับมาทางขวาขยับปลุกมาแล้วขยับมาโซนทางด้านขวาทางด้านขวาของบันไดทางด้านขวาของบันไดชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาแล้วมาทางด้านขวาของบันไดเร็วๆชุบเพื่อนแล้วมาทางด้านขวาของบันไดชุบเพื่อนแล้วมาทางด้านขวาของบันไดครับมาทางด้านขวาของบันไดมาทางด้านขวาของบันไดชุบเพื่อนแล้วมาทางด้านขวาของบันไดโอเคเตรียมใส่เลขสองนะสามสองหนึ่งยัดยัดมายัดมาเดินขยับมาทางสองขยับมาทางสองขยับมาทางสองขยับมาใส่เจนขยับมาใส่เจนเลขสองขยับมาใส่รีเจนเลขสองขยับมาใส่รีเจนเลขสองกลางลำเลยกลางลำเลยเพื่อนกลางลำเลยกลางลำเจนเลยโอเค switch zone ไปสามเลยวิ่งทะลุสามมาวิ่งทะลุสามมาทะลุมาทางสามเลยทะลุมาสามเลยทะลุมาสามเลยสามเลยสามเลยย่ำหนึ่งสามมาเลยย่ำสามเลยถอยแล้ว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 ใส่มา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 
เจนตามนะเจนตามเจนตาม
switch zone มา switch zone สามมา switch zone สามมาโอเคเข้าไปเข้าไปยัดยัดสามเลยยัดยัดทางด้านล่างอ่ะด้านล่างมันล้มเยอะเลยเห็นป่ะช่วยกันช่วยกันหน่อยไปไปไป regroup ไป regroup เลขสามเลยปุดมาชุบเพื่อนมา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 ด้านหลังอ่ะด้านหลังอ่ะไอ้เหี้ยผมโดนเตะว่ะยังอยู่ป่ะยังอยู่ป่ะสามสามไหวป่ะ
อยู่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 
โยโย
ยัดยัดสามไปก่อนยัดสามไฟไปก่อนยัดสามไฟไปก่อนใครตายวิ่งเติมกลับมาสามตายวิ่งเติมกลับมาสามบ้านนี้แม่งเล่นยากไอ้เหี้ยแม่งไหลคิวเกิน
อยู่เยอะ
วิ่งวิ่งวิ่งกลับมาสามเลยประคองสามไม่อยู่ประคองสามไม่อยู่สามสองหนึ่งค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมารอรอด้านบนรอด้านบนมาค่อยๆเดินมาปูแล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 มาโอเคขยับมาขยับมาขยับมาหมูทั้งสองนะหมูทั้งสองนะข้างข้างเลขหนึ่งหมูเฮียขอกินหมูได้ปะเลขหนึ่งเลขหนึ่ง number one number one ยัด number one มา number one number one number one ยัด number one มา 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 เออเออเตะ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 ส่งส่งส่งเลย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 คนละตัวคนละตัวเร็วๆคนละคลิกคนละคลิกคนละคลิกเร็วๆเดี๋ยว legend มาเดี๋ยว legend มาเตะเลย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 ด้านบนหน่อยหน้า safe zone อ่ะหน้า safe zone ธรรมดาอ่ะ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 โอเคพอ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 ทิ้งนะทิ้งนะสามสองหนึ่ง move number two number two number two มาเลขสองเลยมาเลขสองเลยมาเลขสองมาเลขสอง move to number two มา move to number two legend น่าอยู่ลานคนดีนะขยับมาสามเลย number three number three number three move to number three เลยแล้ว legend อยู่ไหนวะ move to number three โอเค up up stair นะ up stair นะลานคนดีอ่ะ good boy good boy
ไป ไปนะหลังอย่าช้านะ
good boy ลานโอเคมารวมลานคนดีก่อน โอเค waiting in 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 the gate to second floor นะรอรอรอเตียงชั้นสองนะโอเค legend อยู่ไหนวะ ข้างบนมีชนกันปะเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ร้อย ร้อยห้านะ
โอเครอรอ move กลับมาเลขสามกลับเลขสามกลับเลขสาม number three number three first floor เลขสามเลขสามเลขสามเร็ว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  regroup เลขสาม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  โอเคโอเค number three number three รอเนี่ยแหละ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  โอเค เดี๋ยวผมไป scout แป๊บนึง
หมูเลขหนึ่งหมูเลขหนึ่ง
หมูหมูเลขหนึ่งหมูหนึ่งหมูหนึ่ง
โอเค move to number tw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 o
อ่า พี่ทอยทิ้งผม
มามา number two number two
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหไป
number two number two เร็วเร็ว
อย่างไวเลย
เลขสองเลขสองเลขสองมาเลขสองมาเลขสองมาเลขสองกดยาใส่แล้วใส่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 เลขสองเลยใส่เลขสองเลยยืนกว้างบนล่างอะ A ไปยืนด้านบน A ไปยืนด้านบนโอเค A อ้อมไปด้านบน A A ทะลุไปด้านบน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 โอเคเตะให้หมดนะเตะในดงให้หมดเตะในดงให้หมดหมูเหรอไอ้สัตว์หมูเหรอเตะดงให้หมดเตะดงให้หมด
อุ้ยหลังมี legend เลขหนึ่ง legend
เตะไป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 
เจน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 หนึ่งเจนหนึ่งเจนหนึ่ง
โอเค ถอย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 หลังก็มาสามถอยหลังก็มาสามถอยหลังก็มาสามเราชุบเพื่อนมาถอยหลังก็มาสามเร็ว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  move back to number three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  กลับมาสามกลับมาสามกลับมาสามเราย้ำหมูก่อนย้ำหมูก่อนฟังกู
โอ้ยเหี้ยกลางลงเจ็ดเลยสัตว์
up stair ขึ้นมา up stair ขึ้นมาขึ้นบันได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 มาแล้ว damage ยัดเลขสามไปปลูกต้นไม้ชุบเพื่อนเน้นชุบอย่างเดียวตอนเนี้ยเน้นชุบก่อนเน้นชุบก่อนเคลียร์หมูในดงก่อนเคลียร์หมูในดงก่อนเน้นชุบมาเน้นชุบมาเน้นชุบ เติมมาให้เร็วนะเติมมาให้เร็วนะเติมมาให้เร็วนะ เช็คของของแต่โอเคทิ้งทิ้งทิ้งขึ้นนะสามสองหนึ่ง phase ขึ้นมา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 เร็วเลย phase เร็วเร็ว phase เร็วมา phase เร็วมา phase เร็วมาขึ้นบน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 ยัดมายัดมาไหวไหวไหวมึงไหวพวกมึงไหวยัดขึ้นมามึงเดินขึ้นมาเลยมึงอยู่บนบันไดไม่รอดปลูกต้นไม้ชุบเพื่อนลงบันไดมาปลูกต้นไม้ชุบเพื่อนลงบันไดมา
เอามาข้างหลัง
ยัดขึ้นมายัดขึ้นมาเลยยัดขึ้นมาเลยยัดขึ้นมาเลยยัดขึ้นมาด้านบนขึ้นมาเลยขึ้นโซนมามึงต้องขยับขึ้นมาไม่งั้นไม่รอดเราชุบเพื่อนได้เร็วเออ switch zone ไป switch zone ไปเล็งกลับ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 ไปกลับไปกลับไปทางบันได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 เคลียร์ในดงให้ได้เคลียร์ในดงให้ได้เน้นเน้นบันไดมาเน้นบันไดมาเน้นเน้นตรงเลขเลขบันไดมา เล็งตรงบันไดมา เออเล็งลงบันไดไหมเล็งลงบันไดไปเจ็ดวิเจ็ดวิเจ็ดวิชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาเน้นชุบไปเน้นชุบไปก่อนเน้นชุบไปก่อนเจ็ดวิเจ็ดวิโอเคออกมาลีกันตายเลยออกมาลีกันตายเลยน่าจะเหลือบ้านเดียวปะ ไปวาคิลี่เออทางทางทางหนึ่งสี่อ่ะหนึ่งสี่อ่ะเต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 ะหนึ่งสี่ในดงก่อนเตะหนึ่งสี่ในดงก่อน ในไอ้กิวเฮียอะไรไม่รู้อ่ะเต็มเลย
คิวเมาส์
เออสกิลเมาส์สกิลเมาส์เตะไปเตะไปตั้งโซนให้ได้ตั้งโซนให้ได้ก่อนแลนหน่อยแลนหน่อยไม่ต้องแลนยัดเขาไม่ต้องแลนยัดเขาแลนแลนในพื้นพื้นเราแลนพื้นเราก่อนแลนแลนพื้นเรามาแลนพื้นเรามาก่อนเอาให้เพื่อนตั้งได้ก่อนเอาให้เพื่อนตั้งได้ก่อนโอเคเตรียมยัดหนึ่งนะสามสองหนึ่งเฟดเฟดเขาหนึ่งมาเฟดเขาหนึ่งมาหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองมามา move สอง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 มาเลยเร็วๆ move สองมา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 ใส่มาเฟดเฟดยัดมาเลยเฟดยัดมาเฟดยัดมาเดินลงบันไดมาลงบันไดดาวสแตร์มาดาวสแตร์มาดาวดาวสแตร์ลงมา
ล้มล้มมันล้มมันล้ม
ชุบหลังชุบหลังชุบหลังหน่อยเร็วตามมาสองตามมาสองพาชุบหลังหน่อยซีชุบเพื่อนด้านหลังเราเดินมาสองเดินมาสองโอเคแทงไปซ้ายบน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 โซนขึ้นไปทางซ้ายบนมันล้มเยอะแล้วมึงเดินขึ้นมาจากเลขหนึ่งอ่ะ เลขหนึ่งอ่ะเดินทับเข้ามาทับรีเจนเข้ามาทางเลขสาม ชุบเพื่อนเร็วเออทับเข้ามาสามเลยทับเข้ามา มึงทับมาด้านหน้าเอามาในล้มก่อนเจาะแลนออกเจาะแลนออกด้านหน้าเจาะแลนออกด้านหน้าเออชุบไปเร็วเดินชุบไปเร็วพาพาตั้งชุบอย่างเดียวเลยเสกเสกเสกดิสเสกดิสพาเอาเสกดิสพาเลยตอนเนี้ยโอเคทับมาแลนได้ทั่วแลนทั่วแลนทั่วแลนทั่วไปหลัง damage เข้าหลังนะพี่พี่ทอยเข้าหลังหน่อยพี่ทอยเข้าหลังให้หน่อย
เข้าเฮียโดนเตะแล้ว
โอเคหลังหลังมันจะล้มเจาะแลนไปตรงกลางเจาะแลนตรงกลางไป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 เดินชิดล่างมาชิดล่างมาเฮ้ยเฮ้ยรอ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 เอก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  wait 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 waiting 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 เอกมันออกปะ โอเคเราขยับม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 า
เวเฮีย กูตายท่า safe zone เลย
ขยับมาทางหนึ่งขยับมาทางหนึ่งขยับมาทางหนึ่ง โอเคตั้งหนึ่งตั้งหนึ่งตั้งหนึ่งยืนกว้างยืนกว้างสองแลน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 รอเอกรอเอกรอเอกตั้ง
เข้ามาเรียกมาเรียกมาเรียก
เจนมันไทยไทย
รอรับเอก ปล่อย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 รอเอกรอเอกเดี๋ยวเอกมาเดี๋ยวเอกมา
เซตหนึ่งให้ดีเซตหนึ่งให้ดี
เซตหนึ่งเซตหนึ่งเซตหนึ่งแลนให้ทั่วดิแลนให้ทั่วดิแลนกว้างแลนกว้างหนึ่งก่อนสองเข้านะสามสองหนึ่งยัดรีเจนมา
เซตเข้าเซตเข้า
ยัดรีเจนมาเลขสองยัดรีเจนมาเลขสองชุบชุบชุบแล้วขยับออกมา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  ชุบแล้วขยับออกมา ทางสองอ่ะโดนโดนเราโดนนี่เราโดนยัดรูชุบชุบเพื่อนแล้วขยับขึ้นมาทางบนชุบเพื่อนแล้วขยับขึ้นมาทางด้านบนโอเคโซนซีสวิตโซนไปหลังดิโซนซีสวิตโซนไปหลังรีเจนหน่อยซีสวิตโซนไปหลังรีเจน
นัดรูเลยไอ้สัตว์
ซีไปเลยซีไปหลังรีเจนเลยซีไปหลังรีเจนเลยซีไปหลังรีเจนเลยที่เหลือดันมาฝูดมาชุบเพื่อนมามันถอยแล้วมันถอยแล้วหนึ่งตั้งได้หนึ่งตั้งได้เดินมาทับมาสวยทับสวยมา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  number one move to number one number one มา one easy หมู easy หมูเอกอะ ใส่หนึ่งก่อนใส่หนึ่งก่อนหมูเอกไม่มีอะไรหมูเอกไม่มีอะไรหมูเอกไม่มีอะไรวันนี้เราเอือดวันนี้เราเอิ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 ด ใส่มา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 โอเคใส่มาก่อนใส่มาก่อนใส่มาก่อน
เฮ้ยหมูหลังหมูหลังหมูหลัง
โอเคยัดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่ number four number four number four
ไอ้ชิกู โดน
waiting number four number four number four เจาะแลนเจาะแลนเจาะแลนเลขสี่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  เจาะแลนเจาะแลนเลขสี่ยัดเลขสี่มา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 
มันเข้ามาสี่
ใส่สี่มาใส่สี่มาเน้นสี่เลยโฟกัสเลขสี่เลยโฟกัสเลขสี่เลยทาง safe zone น่ะทาง safe zone น่ะทับโซนขึ้นมาทับโซนขึ้นมาดันออกมาทาง safe zone ดันมาทาง safe zone ดันมาทาง safe zone ดันมาทาง safe zone เออตั้ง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 ไอ้นี่หน่อยตั้งบ่อพิษหน่อย safe zone ตั้งบ่อพิษหน่อยทางทางสี่อ่ะทางสี่อ่ะยัดขึ้นมายัดขึ้นมาทะลุออกมาจะไม่ต้องยืนหนึ่งแล้วไม่ต้องยืนหนึ่งแล้วไม่ต้องยืนหนึ่งแล้วมายืนตรงสี่มายืนตรงสี่มายืนตรงสี่ยัดตรงสี่ไว้กดกดเจ็ดยับกับไอ้นี่ไปกดเจ็ดยับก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 ับเฮียอะไรวะกับหมูไปกดเจ็ดยับกับหมูไปกดเจ็ดยับกับหมูไป
เหี้ยทั้งหมดกู
ทั้งสี่อ่ะโยกโยกโซนไปทางสี่ยกโซนไปทางสี่ยกโซนไปทางสี่ ยกโซนมายกโซนมายกโซนมาทั้งสี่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 โอเค damage ย้ำไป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 ล้มอยู่หมูหมดแล้วหมูหมดแล้วเหลือเหลือเจ็ดยับอย่างเดียวเหลือเจ็ดยับเหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรได้เล่นได้เล่น
เออวันนี้ก็ปรับจังหวะกันก่อนนะครับวันนี้ปรับจังหวะกันก่อนนะก็ขอบคุณทุกคนมากนะฮะเออ เดี๋ยวเดี๋ยววอหน้านะฮะวอหน้าเอาคืนแน่นอน วอหน้านี่ไม่ได้เอาคืนหรอกจริงๆวันนี้มันมันมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แบบหนึ่งหนึ่งแบบ